ว้าย เอ้ย น้ำลายเต็มเลย อุ้ย Koomsup วางกับดัก มีน้ำลายเต็มเลยอะดูทุกคนดูสิ เออ น้ำลาย เอาเอาไม่เอาตาตาเขาบ้าง ตาเขาบ้าง เธอถือหลอดเธอไว้ เออ
ดีครับวันนี้ Koomsup มาเล่น ทักทายเวลาครับ
เล่นอะไรนะครับ ส
เจ็ด
เล่นสวนสนุกดินน้ำมันลูก
เรียนเล่นสวนสนุกดินน้ำมัน
ใครทำให้เหรอครับ
ไม่ไป
เป็นยังไงเหรอครับ
ใจมาก
มันเป็นยังไงเหรอครับ แม่ขอดูได้ไหม
ได้ได้
ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โห แล้วต้องมีหลอดด้วยเหรอครับ
มันไม่ได้ทำ
อ๋อ โอเค แม่ไปเป็นคน อ๋อ ต้องเป่า โอเค เยี่ยมมาก นี่ ผู้เล่นทั้งสองคนก็คือจะเป็นของแม่กับของ Koomsup นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะเป็นทาง เราจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสะพานนะคะทุกคน เราต้องเป่าขึ้น นี่ต้องมีแรงเป่าด้วยนะ เป่าขึ้น เป่าขึ้น แล้วตรงเนี้ยจะเป็นอุปสรรค เพราะว่ามันจะเป็นทางตกเหว ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่แล้วเราก็เป่า พอมาถึงตรงนี้ นี่ จะเป็นสัญญาณไฟจราจรนะคะ เราเจอเหวอีกแล้วค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นเหว อ่ะ เป่า โอ้โห เป่าแรงมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปตามแม่ไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คุณ ตาฉันก่อนค่ะคุณ ไฟแดงฉันล้มละ
ดูด
คอยูดู แม่ไปจะเป่าขึ้นสะพานได้ไหมก็ไม่รู้ เป่าแค่คนละ Koomsup ถอยไป เดี๋ยวมันจะกระเด็น เอ้า ทำไมมันเป่าไม่ขึ้นสะพานล่ะ
แต่แล้วปะบอกให้
อ่า งั้นเดี๋ยว Koomsup เป่าออก งั้นเดี๋ยวแม่เอาออกก่อน เดี๋ยว Koomsup ขึ้นสะพานไม่ไหว ของแม่อยู่ตรงนี้ อ่า อ่ะ Koomsup ปล่อย อ่ะเป่า นั่ง นั่งตรงนู้นแหละ นั่งตรงนู้นแหละ เดี๋ยวแม่หมุนให้ เดี๋ยว อ่า อ่ะ เป่าสิ เป่าสิ อุ้ย เป่าไม่ขึ้นเหมือนกัน โอ้ ติดกับดักเหมือนกันเลย เอาใหม่ เดี๋ยวตามแม่บ้าง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตามแม่ก่อน อย่ากัดหลอดนะ อ่า โอ้ย อยู่ที่เดียวกันเลยอะ เท่ากันพอดีเลย โห คอยดูนะ แม่เป่าขึ้นสะพานหรือเปล่า Koomsup คอยดูนะ
อืมอืม
อ้าว
อืม
ได้นิดเดียวเอง เออ แม่อยู่ตรงนี้ อ่ะ
ขอแป๊บดูดูทางไหน
มันอยู่ทางนี้ อ่า อ่ะคุณจะเป่าเป่า เป่าแรงๆนะ อย่าเพิ่งจิ้มครับ ไม่ใช่ อ่ะ คุณต๊อบเดี๋ยวก่อนถอยไปสิ นั่งลงดีๆ นั่งเฉยๆ อ่ะ ว้าย เอ้ย น้ำลายเต็มเลย อุ้ย Koomsup วางกับดัก มีน้ำลายเต็มเลยอ่ะ ดูทุกคนดูสิ เออ น้ำลาย เอา เอา ไม่เอาตาตาเขาบ้าง ตาเขาบ้าง เธอถือหลอดเธอไว้ เออ เย้ แม่เป่าขึ้นไปแล้ว
ได้ได้ลำปากจ้องมั่ง
อ่ะ อยากลองก็เอาหลอดสิ หลอดคุณอยู่ไหนล่ะ น้ำลายยืด น้ำลายยืดเลย เออ ดูน้ำลายยืดเลย โดนกับดักตัวเอง เอ้ย เอา เอาใหม่ อ้าว Koomsup อันนี้มันไม่ใช่สวนน้ำนะเนี่ย เธอเป่าเป็นสวนน้ำไม่ได้ อ้าว โอ้ เอา เอา เอาใหม่ เธออย่าไปจิ้มเขาสิ จับเองจับ ไปเอาหลอดนมมาไป หลอดนี้มันเล็กไปเอาหลอดนมมา เอาไปเอาหยิบกล่องนมมากล่องหนึ่ง